ครั้งแรกครั้งแรกกับการเดินคนเสิร์ตครับทีนี้แล้วเร็าบอกว่าผมครั้งแรกรู้สึกไ กินได้ไม่ได้กินเกมนายโพสพรนะกินกับตันนะไม่ใช่ครับผมเดินอยูข่ข้างข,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 ข้างตั şey, ในผมได้ยินคนหนึ่งตะโกนสุดใสข้าัจ้าข้าวจ้าอะไรกันข้าวจ้าข้าวจอะไรกันพี่ก็ดีใจมากแฟนคลับเชาวกัปตันมาบ้านรับที่สนามบินนะครับโอ้โหคนมาเต็มเลยเนาะอบูนมากใช่ใช่แล้วก็จะมีรูปพวกเราแบบตลกตลกอะไรเงี้ยมีลูกไฟเด็กย้อนมันวานมีหลายคู่เลยที่ส่งเสียงให้กำลังใจเราเยอะมาก ็นไรคะเอาซึ้งเหรอเจ็ตีกูได้ไหมเจ็ตีกูได้ไม